ลๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจะเป็นเน้นเล่นเชิงกับลงนวมหนักในช่วงเช้าให้ให้มันใกล้เคียงกับเวลาชกที่สุด เป้าหมายครับในไฟท์ที่จะถึงนี้วันที่สิบนี้ผมต้องชนะให้ได้อย่างแน่นอนครับถ้าชนะได้เขาจะให้โอกาสผมกลับไปชิงแชมป์ซึ่งในความรู้สึกผมผมอยากแก้มือกับจิงคิด
ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับ เจอกับไทฟุนออสเคสในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทศึก ONE Fight Night สิบเอ็ด นะครับริเกียนปะทะดิมิทีนี่คือคู่เอกของรายการจะเป็นริเกียนเจอกับดิมิทีครับส่วนไทฟุนกับซุปเปอร์บอนเนี่ยเตรียมตัวดูได้เลยนะครับคู่นี้จะชกในช่วง prime time ของอเมริกาอย่างเคยครับเปิดตัวมาสัก เจ็ดโมงเช้าของวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนตามเวลาของประเทศไทยครับจากที่คนได้ฟังเสียงของซุปเปอร์บอนไปเมื่อช่วงต้นนะครับไฟนี้ซุปเปอร์บอนในฐานะอันดับหนึ่งของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไทฟุนครับคิกบ็อกเซอร์ตัวท็อปชาวดัตตุรกีเขาเป็นอันดับ ห้า ของ ranking รุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวครับใน ranking ที่อดีตแชมป์โลกยังไม่เคยประมือด้วยมาก่อนในช่วงฝึกซ้อมโค้งสุดท้ายนะครับซุปเปอร์บอนก็มีสุทัศน์ม่วงมันครับหรือว่าเทรนเนอร์เกเทรนเนอร์คู่ใจที่ติวเข้มการฟิตซ้อมให้อย่างใกล้ชิดครับเพื่อที่จะคว้าโอกาสในการเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทในอนาคตหลังที่เขาเสียเข็มขัดให้กับชิงกิอาราซอฟนะครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาคือซุปเปอร์บอนครับได้กล่าวถึงความพร้อมก่อนชกยอมรับว่าไฟต์นี้เป็นแมตช์ที่สำคัญมากอีกไฟต์หนึ่งหลังจากไฟต์ที่แล้วนะครับพลาดท่าพ่ายให้กับชิงกิสนะครับซึ่งทำให้แฟนๆต้องบอกว่าโอ้ผิดหวังกันทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็มีเสียงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ซุปเปอร์บอนมากมายนะครับ สำหรับการเจอกับไทฟุนในครั้งนี้นะครับซุปเปอร์บอนกล่าวว่าผมต้องเอาชนะให้ได้เพื่อลุ้นโอกาสกลับไปชิงแชมป์ ONE อีกครั้งการฟิตซ้อมก็มีการปรับเวลาซ้อมช่วงเช้าเพื่อให้คุ้นชินกับเวลาแข่งจริงแน่นอนครับว่าไทฟุนเป็นนักกีฬาที่ฝีมือไม่ธรรมดาไฟนี้จะประมาทไม่ได้อย่างแน่นอนแต่ก็มีความมั่นใจครับว่าจะเอาชนะไทฟุนไปได้นี่คือสิ่งที่ซุปเปอร์บอนพยายามจะพูดให้เราได้รับชมรับฟังแหละครับเป็นเรื่องราวครับพูดถึงนักชกทั้งสองคนนี้หน่อยครับด้วยรูปเกมนะครับไทฟุนออสเคสครับ เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะครับชาวตุรกีเนเธอร์แลนด์วัย สามสิบเอ็ด ปี ก็ล่าสุดเขาแพ้คะแนนให้กับมารัตกอกิเรียสนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปอีกมีชนะคะแนนเอริโกเคนแล้วก็มีแพ้คะแนนสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับในศึก ONE First Tag เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด พูดถึงเขาก็เป็นมวยแบบมวยทรงๆนะครับก็อาจจะไม่ได้เปิดเกมอะไรมากนะครับเป็นมวยที่ใช้ฝีมือเป็นหลักเหมือนกันนะครับพยายามที่จะมองจังหวะออกจังหวะออกอาวุธนะครับไม่ได้เป็นมวยบู๊ดุดันอะไรขนาดนั้นถือว่าเป็นการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันพอสมควรกับซุปเปอร์บอนครับส่วนซุปเปอร์บอนครับ ซุปเปอร์บอนลูกเจ้าแม่สายวารีซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทนะครับปัจจุบันซุปเปอร์บอนอายุ สามสิบสอง ปีนะครับส่วนสูงซุปเปอร์บอนนั้นมันพอๆกันนะครับประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับการชกหลังๆของเขาเนี่ยก็มีเปิดเกมก่อนบ้างนะครับแต่ว่าไฟท์ที่เปิดเกมเนี่ยก็อาจจะหลวมๆไปหน่อยฟอร์มของเขานะครับมีแพ้น็อกยกสองให้กับชิงกิสอาราซอฟครับนักชกอาเซอร์ไบจานเบลารุสแล้วก็มีชนะมารัตกิกอเรียนนะครับก็คือเจ้ามารัตนั่นแหละแล้วก็มีชนะน็อกจอร์จิโอเบโตเซียนมีชนะคะแนนสิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้องนะครับนี่คือฟอร์มของซุปเปอร์บอนส่วนตัวคิดว่าไฟต์นี้ซุปเปอร์บอนน่าจะผ่านได้สบายนะครับเป็นการจัดที่จัดมาเพื่อให้ซุปเปอร์บอนนั้นเกิดครับแล้วก็กลับไปสู้ในการชิงบัลลังก์แชมป์โลกใหม่อีกครั้งนะครับเป็นการเขียนเรื่องราวสร้าง story ให้ซุปเปอร์บอนผ่านคนนี้มาบอกว่ายังไม่เคยเจอกันเอาไปเจอกันหน่อยเป็นยังไงนะครับถึงแม้ ranking จะอยู่ไกลแต่ว่าไม่เคยเจอกันอ่ะมันเจอกันได้นะเอามาลองดูหน่อยนะครับคือแล้วก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรด้วยซ้ำเผลอๆนะครับอาจจะสร้างไทฟุนนะครับเป็นนักชกที่น่ากลัวหน้าใหม่ขึ้นมาได้ถ้าเขาสามารถพลิกล็อกเอาชนะซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินไปได้ส่วนซุปเปอร์บอนนะครับหากไม่มีความกดดันใดๆกลับไปชกฟอร์มเดิมนะครับไม่ต้องสั่นไม่ต้องตื่นอะไรนะครับไม่ต้องแบกภาระอะไรไว้ทั้งสิ้นนะครับต่อยแบบผ่อนคลายน่าจะกินสบายโดยชั้นเชิงหลักเหลี่ยมแล้วก็ฝีมือของซุปเปอร์บอนครับคิดว่าซุปเปอร์บอนผ่านได้ไฟต์นี้ไม่ยากอย่างที่คิดครับ